อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะว่าสัปดาห์นี้ค่ะทั้งสัปดาห์เลยห้าวันเต็มๆเราจะอยู่กับนางเอกสาวหน้าหวานตอนนี้ก็ยังหน้าหวานอยู่นะคะคุณต่ายสายธารนิยมการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เหมือนเดิมเป๊ะเลยเห็นไหม
<chuckles>
เราเห็นมาตั้งแต่อายุสิบเท่าไหร่สิบเท่าไหร่นะเริ่มเข้าวงการ
สิบห้าค่ะ
สิบห้า
ค่ะ
สิบห้านี่เริ่มเรื่องอะไรนะ
เรื่องแรกก็จะเป็นอันหนึ่งคิดถึงพอสังเขป
เออใช่โอ้ดังมากเลยนะก็มีภาคสองต่อด้วยนี่ใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ภาคสอง
อืม อ่ะงั้นเราเราเราย้อนไปคุยวัยเด็กกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
วัยเด็กเป็นคนจังหวัดอะไรคะผิวขาวผ่องขนาดนี้
เป็นคนจังหวัดโอไปอีกนิดนึงก็พม่าแล้วค่ะ แม่เอ้ยไม่เชียงราย
อ๋อเหรอ เชียงรายแม่สายอะไรนะอืม
ค่ะอำเภอแม่สายค่ะเหนือสุดยอดในสยาม
ตกลงเป็นคนเชียงรายเหรอคะ
เชียงรายเป็นลูกครึ่งเชียงรายกับเชียงใหม่
ลูกครึ่งอืม
<laughs> พ่อเป็นคนเชียงใหม่ค่ะแม่เป็นคนเชียงราย
ลูกครึ่ง โอ้ใกล้ๆกันเลยเนาะมาเจอกันที่ปายไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ค่ะ ประมาณนั้น
<laughs> ไปนู่นเลยแล้วแล้วเอ่ออยู่เชียงรายหรือว่าเชียงใหม่มากกว่ากันนะ
เอ่อตอนสมัยเรียนเนี่ยตั้งแต่อนุบาลนะคะจนถึงมัธยมสามจะเรียนที่แม่สายเชียงราย
อืม โอ้ก็โตจากเชียงรายเนาะ
ค่ะจากนั้น ใช่ค่ะแล้วก็ย้าย มาเรียนที่เชียงใหม่หนึ่งปี
อืมอืม
ค่ะจากนั้นก็อยู่กรุงเทพตลอด
เริ่มเข้าวงการแล้วตอนนั้นอืมทีนี้ตอนตอนเด็กๆที่อยู่เชียงรายนี่
ค่ะ
เป็นยังไงฮะสาวเชียงรายเขาใช้ชีวิตกันยังไงตอนเด็กๆจำได้ไหม
สาวดอย
สาวดอยอยู่ดอยป่ะ
โอ้
ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ
นี่คนคนจะชอบคิดแบบว่าอยู่ดอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่างดอย
อยู่ข้างล่างดอยอยู่แถวๆอำเภอเมืองแล้วล่ะ
<laughs> ข้างบนเป็นดอยก็จะมองเห็นดอยค่ะก็ ชีวิตตอนที่อยู่ที่แม่สายแต่ก็จะเป็นแบบ ก็เป็นเด็กธรรมดาทั่วไปแต่ว่าจะไม่เหมือนคนอื่นก็ตรงที่เป็นเด็กวัดค่ะ
อืม เป็นเด็กวัดเออยังไงฮะเป็นยังไงอะ
<laughs> จะมี บี เอ็ม เอ็กซ์ อยู่คันหนึ่ง
อืม
บี เอ็ม เอ็กซ์ จักรยานนะพี่
บีเอ็มเอ็กซ์ ใช่จำได้อุ้ยห้าวนะเนี่ย
ใช่แล้วก็ มากตั้งแต่เด็ก
ห้าวนะอืม
แล้วก็จะมีแป้งอยู่กระป๋องหนึ่งตอนนั้นอายุประมาณ
อืม
น่าจะเกินประมาณเจ็ดแปดแปดขวบประมาณเนี้ยก็แม่เอาไปฝากพระค่ะเพราะว่าตอนเด็กเราจะซนมากเหมือนเด็กผู้ชาย
อืมอืม อืมแม่แม่บอกไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วก็เลยแบบว่าบ้านอยู่ใกล้วัดด้วยค่ะก็เลยแบบเอาไปฝากเป็นลูกของอ่าหลวงพ่ออะไรเงี้ยค่ะเจ้าอาวาสแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงไม่สามารถที่จะแบบทำอะไรได้มากก็จะเก็บขนมแบบเวลาที่เข้ามาทำบุญ
เออ อืม อ่า อืม
เวลาทุกเทศกาลของงานวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่ก็จะเอาแล้ววันนี้ก็จะแบบตอนแรกๆอ่ะยังไม่ค่อยรู้สึกอยากจะไปวัดแม่ก็จะมีแบบว่าอ่าจิตวิทยาโดยการที่แบบ
อืม
เอ่อจะได้ชุดใหม่นะกระโปรงใหม่นะตุ๊กตาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื มอืมอืม
แล้วเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นตุ๊กตา
มีเขาเล่นตุ๊กตา
ไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นตุ๊กตาแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เล่นชุดกระโปรงอะไรก็ไม่อยากได้แต่พอเขาบอกว่าเออถ้าไปวัดเนี่ยมันจะมีของกินนะขนมอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคโอเคโอเคก็เริ่มไปวัดเริ่มซึมซับมาจากนั้นเนี่ย
อืมโอ้โห
เริ่มแบบแม่เริ่มเอาจักรยานมาล่อแล้วค่ะก็มีจักรยาน
อ๋อ
บี เอ็ม เอ็กซ์ คันหนึ่งก็จะเป็นเด็กผมยาวก็เปียพ่อก็จะเปียผมให้
อืม
มีแป้งกระป๋องหนึ่งเทใส่เอาน้ำหยอดหยอดเอาหวีอะค่ะ
อืม
แบบอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเป็นดาวอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วก็ปั่น
โอเคค่ะ
บีเอ็มเอ็กซ์
ดาวประจำวัด
ใช่ แล้วก็ปั่นปั่นจักรยาน
ไม่เหมือนแฟนฉันเลยเนาะ
เออประมาณนั้นเลยพี่จริงๆแล้วก็ปั่นจักรยานไปแล้วมีความสุขมากแบบว่าใส่เสื้อม่อฮ่อมใส่กางเกงขาสั้นพี่แฟนฉันจริงๆนี่พี่ไม่พูดหนูก็ไม่รู้นะ
แฟนฉันเออ เออ เออ อืม อืม
จริงๆแล้วก็ไปถึงวัดปุ๊บเนี่ยคนเขาจะมาแบบใส่บาตรอะไรเสร็จใช่ไหมคะ
อืม
เราก็จะเป็นคนที่แบบแยกขนมแยกอะไรอย่างนี้
ของข้าวของหวานอืม
ของคาวของหวานและก็ของเรา
เหงา <laughs> ของข้าวของหวานและของเรา
<laughs> ของคาวของหวานและของเราเอากลับบ้าน
ต้องมีของเราด้วยนะ
ค่ะแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบหลวงปู่หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้แบบขนมเอากลับบ้านคือความเป็นเด็กอะได้แค่เนี้ย
อ๋อ เราก็มีความสุขแล้ว
แล้วก็พอใช่
และเหตุผลอย่างเดียวคืออยากไปวัดนี่ไปเอาขนมกลับบ้าน
เอาขนมค่ะ <chuckles>
อืมแล้วมีวีรกรรมแสบๆกว่านั้นไหมคะ
ก็
ถ้าทางเป็นเด็กซนนะเนี่ย
ค่ะก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียน
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มเล่นตั้งแต่เด็กเป็นเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียนตั้งแต่สมัยอนุบาล
ค่ะ
ก็จะมีแบบว่าออกมาแสดงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ทำได้หมด
คือจริงๆแล้วโดยนิสัยแล้วมันไม่ใช่อยากทำนะพี่อุ้ย <chuckles> ไม่ได้อยากแต่ตอนนั้นเราเป็นเด็กผมยาวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจารย์บังคับบ้าง
อืม อืมเอ้ยน้องเปียนะตาน่ารักอืม
ใช่เพราะเราผมยาวเพราะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้มาฟ้อนรำอะไรอย่างงี้บ้าง
เราก็ทำได้หมด
ก็ทำได้แล้วก็ จะชอบเล่นกีฬามากกว่า
อืม
ตอนนั้นก็คือเล่นวอลเลย์บอล
อืมเป็นนักตบเลย
ตั้งแต่ ปห้า ใช่ตั้งแต่ปห้าค่ะแล้วก็พอมาขึ้นมหนึ่งถึงมสามก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนเหมือนกัน
ค่ะ อื
ค่ะแล้วก็ซ้อมซ้อมกีฬาอะไรเงี้ย
ม
พอซ้อมบอลแล้วก็เริ่มแบบขับมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
โอ้โห
ก็ <laughs> เป็นผู้หญิง
ตกลงตกลงน้องต่ายคะน้องต่ายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เป็นผู้หญิงเออ
เป็นผู้หญิงจริงๆ
แต่ห้าวห้าวเออ
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นเด็กแก่นกะโหลกกะลามากเลยอะก็เสร็จแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็แข่งรถนะคะ
อืม
ไม่มีใครเขาทำกันเลยพี่
อืม
ต่ายมานั่งคิดทุกวันเนี้ยดีนะที่รอดมาได้ทุกวันเนี้ย
แข่งก็ไปแข่งกับใครอ่ะ
คะ
ไปแข่งกับใครอ่ะ
ก็แข่งกับผู้ชายบ้างหรืออะไรบ้างก็จะแบบ รถก็จะแบบ คือตอนนั้นน่ะเขาจะมีแบบ Sprinter เนาะยุคก่อนอะรถแบบใส่คลัตช์หรืออะไรนี่ก็ไปทำท่อเป็นผู้หญิงคนเดียวที่แบบ
อ่าอ่า ซ่าจริงๆดังมากเลย
ดังมากท่อดังท่อดังมากค่ะ
นึกว่านึกว่าชื่อเสียงดังมาก
<chuckles> ด้วยด้วยตอนนั้น
ด้วยด้วยด้วย
ก็คือแบบขับขับมอเตอร์ไซค์
ตายท่อดังมาแล้ว
ใช่แล้วพี่คือแล้วเวลาที่ต่ายไปโรงเรียนสายนะตอนนั้นอะนะคะ คือแล้วเขาก็จะแบบเคารพธงชาติกันอะ
อืม
มาแล้วเสียงมอเตอร์ไซค์ต่ายนี่แบบ <grunts> แบบ
ขับไปโรงเรียนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ <chuckles> แล้วก็คือตอนเย็นก็คือจะเล่นวอลเลย์บอล
เออ
ค่ะก็จะแบบชีวิตก็จะอยู่อย่างเงี้ย
เออก็อยู่กับกีฬาอยู่กับท่อไอเสีย
ค่ะ กีฬา ใช่
อืมและ
แล้วก็ ก็พ่อพ่อก็จะมีแบบกลับมาเขาจะซื้อนวมไอ้ยซื้อแบบกระสอบทรายอะ
อืม
คงอยากเลี้ยงหนูเป็นเด็กผู้ชายมั้งแต่ว่าก็คือยังไงผู้หญิงก็คือผู้หญิง
เออ เออเออเอานวมเนยมาใส่คือแบบ
<chuckles> เตะกระสอบ
โอ้โหทำทุกอย่างเลย
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้อยากจะเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมแต่ว่ามัน
ไม่อยากค่ะแต่ก็คือในความรู้สึกตอนตอนนั้นก็คือไม่ได้อยากเป็นเด็กผู้ชายแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนเด็กผู้หญิง
อืมอืม อืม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 
ที่เขาทำกันคือแบบ สวยๆหรืออะไรเงี้ยไม่ตัดลงตัดใช่ลุยๆพี่ตัดเล็บหรือแบบอะไรเงี้ยพ่อจะเป็นคนตัดให้
อืม เราก็ลุยลุย เก็บกุดเลยอะ
ทุกวันนี้ก็ยังตัดเองก็ยัง
ไม่ค่อยเป็นอะ
ไม่เป็น <laughs> แล้วเป็นคนไม่แบบไม่ไม่แต่งตัวไม่เข้าร้านไม่ไม่ทำผมเป็นคนแบบหนูลุยอะค่ะ
<laughs> อืมอืมเป็นคนลุย
ง่ายๆ ค่ะ
แล้วแล้วเรื่องดนตรีเรื่องเพลงมาตอนไหนฮะมาตั้งแต่เด็กเลยไหม
เออมันก็มีส่วนนะคะเพราะว่าเวลาที่ถึงวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยพ่อกับแม่เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือพ่อกับแม่เนี่ยเขาชอบร้องเพลงให้ฟัง
อืม
ก็คือเขาจะร้องเพลงแล้วก็เต้นรำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ซึมซับจากครอบครัว
อื
มาซะส่วนใหญ่
มอืมอืมแล้วพี่น้องกี่คนคะต่ายพี่น้องกี่คน
ค่ะ มีพี่น้องสามคนค่ะ
อืม
แต่ว่าทางทางมันจะมีแบบพ่อเดียวกันกับแม่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเยอะจนจะจำไม่ได้
อืมอืมอืม เยอะเขายังยังยังจำไม่ได้เลยโอ้โหเออแล้วช่วงนั้นช่วงนั้นจำได้ไหมศิลปินหรือเพลงที่เราแบบว่าชอบมากๆตอนวัยเด็กเราอะที่เราอยู่เชียงรายเนี่ยมีใครบ้าง
หูเยอะมากอะพี่ก็คือก็น่าจะเป็นยุคแบบถ้าเป็นตอนนี้คงจะ โอ้โหแบบฟุตตี้อย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคโอเคชมพูฟุตตี้ปิงกับชมพู
ใช่ใช่
เออโอ้โห
forever โอ้โหนะ
โอ้รุ่นนั้นเลยโอ้รุ่นนั้นเลยนะเออ
คิริบูน แต่เขาเป็นรุ่นพี่ไงคะหมายถึงหนูยังเด็กอะฮะแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นรุ่นไหนเอ้ยแต่ก็นึกไม่ออกตอนนั้นคืออ๋อก็จะมีนกแล
แต่ว่าเราชอบ เราก็จะฟัง
นกแลก็คือเป็นเพื่อนกันนะคะคุณตุ๊กตาตอนนี้ไปอยู่ที่
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เขาอยู่เชียงรายเนี่ยเขาอยู่บนเอ่อนกแล
ค่ะเขาจะอยู่บนเขาพี่บอกบนเขาบนดอย
อยู่ อยู่บนเขาอยู่บนดอยเขาอยู่บนดอย
ก็ตุ๊กตานี่ก็เรียนด้วยกันที่เชียงใหม่
อืมอ๋อเหรอ
ค่ะก็มาเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะตอนนี้ก็ไปอยู่ที่อเมริกาแล้วค่ะ
อืม อืม
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะพวก ถ้าเป็นยุคนี้คงเอาแครอทมาฝากอะไรแต่ยุคนั้นจะเป็นนกแล
เออเออโอ้โอ้โอเคโอเคนกเล็กก็คือนกแก้ว
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
อ่าทีนี้วัยรุ่นโอ้โหนี่ขนาดเด็กนะยังมันขนาดนี้ถ้าทางวัยรุ่นนี่จะแบบอื้อหือ แก่นเลยไหม
สลับสลับกันพี่
สลับกันเหรอ
ค่ะจริงๆแล้ว ต่ายไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเท่าไหร่ มันเอามาใช้ในช่วงที่แบบวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่เราเข้าวงการพอดีพี่
อ๋อ
ก็คือพอเข้าวงการแล้วแบบ
อ๋อเออเออ ก็ทำงานละ
ก็คือมันมันก็ยังแบบรู้สึกสับสนกับตัวเองอยู่คือ
อ๋ออ๋อ
จากเด็กนักกีฬาเด็กดอยหรืออะไรลงมาแล้วแบบชีวิตเราพลิกอะค่ะ
เปลี่ยนเลยอ่า
ค่ะชีวิตเราก็พลิกมากแล้วก็
อืมอืม
เราความแก่นเซียวของเราบางทีเราปรับไม่ทันอะแล้วเราแล้วหนูเป็นคนตัวคนเดียวอะ
อ๋อ อืม
หนูก็ลุยเข้ามาคือณตอนแรกนะตอนนั้นก็ก็ยังมีผู้ใหญ่ที่เมตตาก็ยังมีพี่กอบสุขนะคะคอยดูแลแล้วก็ทางไฟว์สตาร์บริษัทไฟว์สตาร์ก็มาเซ็นสัญญา
อ่าอ่าอ่า อ๋อโอเค อ่า
ค่ะแต่ก็คือเข้ามาอยู่คนเดียว
คนเดียวอ่ะโอเคงั้นชีวิตวัยรุ่นจะเป็นยังไง
ค่ะ
จากเชียงรายเชียงใหม่แล้วต้องมาอยู่กรุงเทพคนเดียวโอ้โห
จากแม่สายอย่างเงี้ย
จากแม่สายอย่างเงี้ยชีวิตวัยรุ่นจะเป็นยังไงพรุ่งนี้เรามาคุยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ